สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่การพยากรณ์ของคนเกิดวันพฤหัสบดี และนี่คือดวงประจำเดือน กันยายนปีพ.ศ. 2566 ค่ะ ดวงการงาน <laughs> นะคะ ดวงการงานเลยนะ เพราะว่าอาจารย์ไม่มีปัญญาจะคิดคอนเทนต์ในการดูดวงอะไรเลย หน้าก็ขี้เกียจจะแต่งก็เลยให้เห็นเฉพาะหน้าไพ่ก็พอ นะคะ ซึ่งจุดนี้เป็นเรื่องสำคัญกว่าหน้าอาจารย์นะคะ <laughs> ตามนี้แล้วกันนะคะ เรื่องดวงการงานเอา พูดพร่ำไปก็เท่านั้นแหละก็ทำเหมือนเดิมนะ ความจริงแล้วเดือนนี้ค่อนข้างโอเคมาก ในท่านที่ สมัครงานอะไรไว้สอบอะไรไว้ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดของการสอบสัมภาษณ์นะคะ นะยังไม่ได้นะ ลักษณะของการสอบสัมภาษณ์ แต่หน่วยงานข้าราชการเขาเรียกว่าอะไรนะ ลืมไปละช่างมันเถอะเป็นการพูดคุยกันนะคะ เตรียมวิชาโทตัวเองเอาไว้ด้วยวิชาเอกเราสมัครไปใช่ไหมคะวิชาโทหรือไม่บางคนที่มีความสามารถพิเศษอะไรบางอย่างสำหรับในการสมัครงานเขาจะให้เขียนกรอกความสามารถพิเศษใช่ไหมคะมีอะไรบ้างล่ะก็กรอกลงไปอันนั้นล่ะตัวชูโรงเลยนะ สำหรับท่านที่สมัครงานไว้นะ <laughs> นะได้แค่นี้จริงๆในเดือนนี้มันเป็นดวงประจำเดือนเองคนที่ทำงานอยู่ปกติสุขดีอยู่แล้วนะคะเพื่อนฝูงก็ดีลูกค้าก็เข้าร้านประจำนะคะไม่มีอะไรที่น่ากังวลส่วนที่น่ากังวลคือกฎระเบียบข้อบังคับนะคะภาษีสรรพากรอะไรข้อกฎหมายกฎระเบียบวิธีทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันจะบังคับเราเดือนนี้รู้สึกว่าจะมีการตรวจอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น นะคะตรวจงานเครดิตออดิตงานอะไรอย่างนี้นะ <laughs> คุณก็รู้สึกอึดอัดเหลือเกินไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลยอะไรประมาณนี้นะ <laughs> ก็ต้องนิดนึงค่ะนิดนึงมาออดิตนะคะนะบางทีก็มีคนมาตรวจงานเราอะไรอย่างนี้ก็ สักหน่อยนึงนะคะเพื่อนฝูงอะไรก็ช่วยนะคะเพื่อนร่วมงานอะไรก็ช่วยเราค่อยยังชั่วหน่อย มีอย่างนี้ ก็ดีหน่อยนิดนึงนะคะนะสำหรับท่านที่ทำงานประจำนะ พ่อค้าแม่ขายก็โอเคดีค่ะนะคะลูกค้าเข้าร้านออเดอร์ เข้าตลอดนะคะ เดือนนี้ไม่ค่อยมีอะไรน่ากังวลนะสำหรับเรื่องงานนะคะต่อไปมาดูเรื่องการเงินกันบ้างเดือนนี้ ก็เยอะ เยอะมากเลย มาจากงานที่เป็นลำไพ่พิเศษงานที่มีเป็นความสามารถพิเศษนะคะ นะจะออกตามหน้าไพ่นี้นะคะเป็น ลำไพ่พิเศษจะได้เยอะมากแต่คนที่กินเงินเดือนกินรายวันก็โอเคดีนะคะ ค่อนข้างบวกไปเยอะเลยหลายพัน นะคะ 3-5,000 นะคะเดือนนี้บวกจากเดิมไปนะคะค่อนข้างเยอะนะ เป็นที่น่าพึงพอใจแต่คุณก็รู้สึก มันน่าจะได้เยอะกว่านี้นะอะไรอย่างนี้นะก็ยัง ไม่ถูกอกถูกใจนะทั้งที่ก็ได้เยอะอยู่แล้วนะคะอ่ะ ต่อไปค่ะเรื่องของสุขภาพเดือนนี้ ก็ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหานะคะเดือนนี้ ถ้าจะมีก็คงจะเป็นท่านหญิงก็จะปวดประจำเดือนนะคะท่านชายก็ระวังเรื่องกรดไหลย้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณหนึ่งเลยล่ะ แต่คนสมัยนี้เนาะการแพทย์การสาธารณสุขนั้นใกล้ๆบ้าน นะคะร้านขายยาก็อยู่หน้าปากซอยอะไรอย่างนี้ก็ดูแลตัวเองได้ง่ายไม่เหมือนคนสมัยก่อนนะคะอ่ะเรื่องสุขภาพก็ผ่านไป ต่อไปเรื่องความรัก คนโสด <laughs> คนโสดในเดือนนี้คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ คุณจำเพาะเจาะจงเอาไว้ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ เฟ้นหา เฟ้นหามากเกินไป นะ มองคนใกล้ตัว คนที่เสมอตัว คนที่อยู่ใกล้ๆเรา ลองสังเกตดูไหมคะ นะอาจจะมากับเพื่อนก็ได้ ส่วนท่านที่ มีคู่แล้วในเดือนนี้ อย่าจ้องมองที่ข้อเสียของแฟน ให้มองที่ข้อดี เราดีต่อกันมีอะไรบ้าง นะคะอย่าวิจารณ์คู่ นะคะเปิดใจรับฟัง นะคะเปิดใจรับฟัง ตั้งใจด้วยนะ หรือ ตั้งครรภ์โดยไม่ได้ตั้งใจ เพราะฉะนั้นแล้วไปงานเลี้ยงงานฉลองอะไรต่างๆ ทั้งคนโสดและคนไม่โสด ถ้าคุณไม่พร้อมสำหรับการมีบุตร กินยาคุมกำเนิดซะ เมื่อเราตื่นขึ้นมาแล้วจากงานเลี้ยงรู้สึกร่างกายเราผิดปกติไปเลย ไม่เหมือนเดิม กินยาคุมกำเนิดยาคุมฉุกเฉินยาคุมเป็นธรรมดาก็ได้ค่ะคุมกำเนิดเป็นแผงกินจนครบ จนประจำเดือนจนเรามีประจำเดือนแล้วค่อยทิ้งก็ได้นะคะ นะ ตรงนี้นะ <laughs> ระมัดระวังด้วยนะคะนะถ้าเราไม่พร้อมอ่ะอย่า เอาไว้พร้อมก่อน นะ บทสรุป ในหน้าไพ่นี้เป็นหน้าไพ่ที่ค่อนข้างที่ ออกมาในแนวที่ดีมากๆเลยนะคะ โอเคอยู่มันหงุดหงิดเพราะมีคนจ้ำจี้จ้ำไชคุณ แต่ด้วยความที่คุณเป็นคนที่ มีความสามารถหลายด้าน นะคะแล้วก็เพื่อนฝูงก็ช่วยเหลือเยอะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากมายผ่านได้โลดทุกเรื่อง มีปัญหาปุ๊บปรึกษาเพื่อนเพื่อนก็ช่วยช่วยช่วย ค่อยยังชั่วหน่อยเรามีเพื่อนดีสักอย่างนะคะเดือนนี้นะ ก็เลยไม่มีอะไรที่จะติไม่รู้จะสรุปออกมายังไงเพราะว่าอาจารย์ก็ได้เอ่ยไปหมดละ นะคะในทุกเรื่องอีกอย่างหนึ่งคนโสดเนี่ย การที่คุณ จำเพาะเจาะจงว่าต้องเป็นสเปคฉันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นคุณจะต้องดูตัวคุณเองก่อนว่าคุณเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าใช่ไหมคุณชอบคนเซ็กซี่คุณ perfect ไหม คุณชอบคนมีกล้ามใหญ่คุณหุ่นดีไหม เราชอบคนหรูหราทำตัว สเปคหรู เรามีของหรูใช่ไหม มันจะไปเป็นแนวเดียวกันนะคะมันสังคมคนละกลุ่มกันไง เพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์จึงบอกให้คุณมองคนใกล้ตัว เพื่อนแนะนำนะดีแล้วในงานเลี้ยงงานสังสรรค์อะไรก็ได้นะ คนโสดอ่ะเน้นไปที่ตรงนี้เลยก็แล้วกันบทสรุปหน้าไพ่นี้ดีมากๆก็เลยไม่รู้จะสรุปอะไรยังไงเพราะได้พูดไปหมดละแต่ขอเน้นแค่นั้นเองแล้วอีกอย่างหนึ่งระวังเรื่องการตั้งครรภ์นะคะระวังนะย้ำอีกครั้งหนึ่ง เรื่องเงินทองไม่มีปัญหาเรื่องงานไม่มีปัญหาโอเคทั้งหมดเลยนะคะ เรื่องเงินนี่ได้เยอะเลย นะบวกเยอะบวกจากเดิมประมาณ 3-5,000 บาทนะคะเยอะนะ ไม่น้อยนะสำหรับยุคนี้สมัยนี้นะเงินมันหายากมากนะ อ่ะ หมดแล้วค่ะนี่คือดวงประจำเดือนนะคะอย่าลืมนะคะอ่ะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะก็ขอทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ